دستورنا القرآن وديننا الإسلام، أركانه الجليلة دعائم الفضيلة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของ ชีวิตหลังความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความปรารถนาที่จะ ให้พี่น้องทั้งหลายนั้นได้รำลึกถึงสิ่งที่เป็นสัจธรรมของชีวิต ในยุคในสมัยที่ซึ่ง บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมส่วนใหญ่นั้นหันเหออกจากแนวทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งลืมถึงจุดหมายที่เขาถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้บังเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แน่นอนครับ ภาพที่เราเห็นในสังคมก็คือลักษณะหรือภาพของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม ที่พยายามที่จะขวนขวายแสวงหาในสิ่งที่เป็นปัจจัยยังชีพในโลกดุนยา จนบางครั้งนะครับเขาไม่สนใจถึง ที่มาที่ไปของการได้มาซึ่งทรัพย์สินปัจจัยต่างๆเหล่านั้น ไม่ว่าจะได้มาด้วยกับสิ่งที่ฮาลาลในสิ่งที่เป็นที่อนุมัติ หรือได้มาด้วยกับสิ่งที่ฮารอมในสิ่งที่เป็นที่ต้องห้าม แต่เราในฐานะของบุคคลผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับว่า ชีวิตของพวกเราในโลกดุนยานี้เป็นชีวิตเพียงแค่สั้นๆ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราได้บังเกิดมา เพื่อที่จะสะสมในสิ่งที่จะเป็นเสบียง เพื่อที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ดังนั้นโลกที่เราอาศัยอยู่นะครับในโลกดุนยา มันเป็นเพียงแค่โลกชั่วคราว มันไม่ใช่โลกถาวร โลกถาวรของเรานั่นก็คือโลกอาคิเราะห์ โลกที่ซึ่ง จะไม่มีวันเป็นโลกที่ซึ่งจะไม่มีวันตาย จะเป็นชีวิตนะครับซึ่งมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งนั้นก็คือชีวิต ที่เต็มไปด้วยกับความสุข สำหรับบุคคลผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาและก็สะสมเสบียงชีวิตของเขาในโลกดุนยานี้ หรืออาจจะเป็นชีวิต ที่มีแต่ความทรมานที่มีแต่การลงโทษ สำหรับบุคคลผู้ที่ปฏิเสธผู้ที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราได้พูดคุยกันนะครับในครั้งที่ผ่านมา ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ถูกรายงานโดยท่านบะรออิบนุอาซิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ถึงสภาพของบุคคลผู้ที่เป็นผู้ศรัทธา หลังจากที่เขาตายไปแล้ว หลังจากที่ถูกมาลาอิกะฮ์นะครับมาลาอิกะตุลเมาต์ มาลาอิกะฮ์ผู้ที่ทำหน้าที่ในการปลิดวิญญาณ ได้ดึงวิญญาณของเขาไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้วิญญาณ กลับมาสู่ร่างของเขาอีกครั้งในหลุมฝังศพ เพื่อที่จะตอบรับ การสอบสวน ด้วยกับ3คำถาม จากมาลาอิกะฮ์2ท่านก็คือมุงกัรและก็นากิร นะครับซึ่งตรงนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายจะต้องพบและก็จะต้องประสบ วันนี้3คำถามที่ว่าเป็นคำถามที่พวกเราสามารถที่จะให้คำตอบ แต่ในวันอาคิเราะห์ แต่ในวันที่ซึ่ง เราอยู่ในหลุมฝังศพ สถานการณ์สถานภาพตอนนั้นนะครับ มันทำให้เกิดความ น่ากลัว มันทำให้หัวใจของบุคคลผู้ที่เป็นมนุษย์นอนอยู่ในหลุมแคบๆมีแต่ความหวาดกลัว พี่น้องเราสามารถที่จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่า ในวันนี้เนี่ย พี่น้องจะต้องขึ้นไปที่ศาล เพื่อที่จะ สอบสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหาแน่นอนครับจิตใจของพี่น้อง ย่อมที่จะเกิดความตระหนกนะครับในคำถามของผู้พิพากษาที่ได้กล่าวถามต่อพี่น้อง แต่ในวันนั้นวันที่พี่น้องนอนอยู่ที่หลุมฝังศพ นอนอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนอนโดยที่ไม่มีใครนะครับมาเป็นเพื่อนกับพี่น้อง และมาลาอิกะฮ์มุงกัรและกอนนากิรนะครับ มาด้วยกับรูปร่างและใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัว สอบถามพี่น้องด้วยกับ3คำถาม แน่นอนครับ บุคคลผู้ที่สามารถที่จะตอบในคำถามเหล่านี้ได้ จะต้องเป็นบุคคลผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเท่านั้น ผู้ที่ตอบคำถาม จากมุงกัรและกอนากิร ไม่ได้ตอบด้วยกับฐานะ ไม่ได้ตอบด้วยกับตำแหน่ง แต่สิ่งที่จะไปตอบคำถามแก่มุงกัรและกอนากิรในวันนั้น ก็คือด้วยกับอามันด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการงานของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่า หลังจากที่วิญญาณกลับมาที่ร่างนะครับฟายะตีฮีมะลาอิกะฮ์ ก็ได้มีมาลาอิกะฮ์นะครับมาหาเขาก็คือมาลาอิกะฮ์สองท่าน ฟายะกูลูนะละฮู และมาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านก็คือมุงกัรและก็นะกิร ผู้ที่ทำหน้าที่ในการสอบสวน สอบถามใน3คำถามแก่มนุษย์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามที่มุงกัรและนะกิรถามเป็นคำแรกนะครับก็คือมันร็อบบุก ใครคือพระผู้อภิบาลของเจ้า แน่นอนครับคำว่าร็อบ คำว่าพระผู้อภิบาลนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องรู้นะครับ ความหมายของคำว่าร็อบก็คือเป็นผู้ที่ให้บังเกิดพวกเรา เป็นผู้ที่ให้พวกเรานั้นได้บังเกิดขึ้นมาบนหน้าโลกใบนี้ เป็นผู้ที่ทรงเลี้ยงดูเป็นผู้ที่ทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพ ต่างๆให้กับพวกเรา ก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงบริหารกิจการต่างๆนะครับในชั้นฟ้าและก็หน้าแผ่นดินนี้ ฟายากูล บุคคลผู้ที่เป็นมุมินผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความประพฤติดีด้วยกับอีหม่านของเขาในวันนั้นนะครับก็จะกล่าวตอบ ต่อมาลาอิกะฮ์นะครับมุงกัรและก็นะกิรนะครับว่าร็อบบีอัลลอฮ์ พระผู้อภิบาลของฉันก็คือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผ่านไปกันในคำถามแรก มุงกัรและก็นะกิรนะครับก็กล่าวถามในคำถามที่สอง ก็ละฟายากูล มุงกัรและก็นะกิรถามนะครับว่า มาดีนุกะ อะไรคือศาสนาของเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ภาพที่เราเห็นนะครับก็คือมนุษย์ ได้ให้ความศรัทธาและก็ให้ความเชื่อมั่นและก็นับถือ ในศาสนาต่างๆอย่างมากมาย ว่ากันว่าในประเทศอินเดียเพียงประเทศเดียวนะครับมีศาสนามากเป็นร้อยๆศาสนานะครับแต่ศาสนาที่เที่ยงแท้ ศาสนาที่จะได้รับการตอบรับจะได้รับการยอมรับ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คืออิสลาม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮินอิสลาม แท้จริงศาสนาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือศาสนาอิสลาม คำถามที่มุงกัรและก็นะกิรได้กล่าวถาม ต่อบ่าวผู้ที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี อะไรคือศาสนาของเจ้า เขาก็กล่าวตอบนะครับ ด้วยกับความมั่นใจนะครับว่าดีนีอันอิสลาม ศาสนาของฉันก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาของฉันก็คือการปฏิบัติตามในสิ่งที่มีมาจากอัลกุรอาน ศาสนาของฉันก็คือศาสนาแห่งการเชื่อฟัง คำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงห้ามเอาไว้ จากนั้นมุงกัรและก็นากิรนะครับก็ได้กล่าวถามต่อไปนะครับว่า มาฮาซารรจุลอัลลซีบุอิซฟีกุม ใครคือบุคคล ผู้ที่ซึ่ง ได้ถูกแต่งตั้ง ลงมายังกลุ่มชนของพวกเจ้า ก็คืออุมมะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งตรงนี้นะครับความหมายก็คือว่าใครคือผู้ที่ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งลงมาเพื่อที่จะประกาศ ศาสนาอิสลามที่ตัวของเจ้าได้กล่าวนะครับว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาของฉัน ชายผู้นั้นก็ได้กล่าวตอบนะครับว่า ฮุวะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุคคลนั้น ก็คือท่านรอซูลนะครับผู้ที่เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ นี่ก็คือ3คำถาม และก็นี่ก็คือ3คำตอบสำหรับบุคคลผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งหนึ่งนะครับ ในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีสอนให้พวกเรานะครับปฏิบัติต่อบุคคลผู้ที่ตายไปแล้วในหมู่พี่น้องมุสลิมของเรา ก็คือหลังจากที่เราฝังพี่น้องของเราไปแล้วนะครับ ให้เราอ่านดูอาตัสบีตให้เราวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้บุคคลผู้ที่อยู่ในสุสานนะครับมีความมั่นคง ในศาสนามีความมั่นคงในการตอบคำถาม ทั้ง3คำถามจากมุงกัรและก็นากิร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าอิสตัฆฟิรูลิอาคีกุม พวกท่านทั้งหลาย จงขออภัยโทษนะครับ ให้กับพี่น้องของพวกท่าน วะซะลูละฮูอัตตัสบีตและหลังจากนั้นก็จงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เขามีความมั่นคงก็คือมีความมั่นคงในการตอบคำถาม จากมุงกัรและก็นากิรเพราะอะไรครับฟาอินนะฮุลอานะยุสอัล เพราะขนาดนี้พี่น้องของท่าน ที่กำลังนอนอยู่ในหลุมฝังศพนะครับกำลังถูกสอบถาม ก็คือกำลังถูกสอบสวนจากมุงกัรและก็นากิร ซึ่งตรงนี้นะครับบรรดานักวิชาการได้กล่าวนะครับว่าเหตุการณ์การสอบถาม หรือการสอบสวนจากมุงกัรและก็นากิร ต่อมัยัตหรือผู้ตายในหลุมฝังศพนั้นเรียกว่าเป็นฟิตนะตุนกอบร เรียกเป็นฟิตนะห์ เรียกเป็นความสับสนความวุ่นวายความน่าตระหนกนะครับที่จะเกิดขึ้นในหลุมฝังศพ จากนั้นนะครับเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ก็คือมุงกัรและก็นากิรหลังจากที่ได้ฟังคำตอบทั้ง3คำตอบนะครับ ก็ได้กล่าวถามนะครับว่าฟายะคูลูนะ ได้กล่าวถามว่ามายุดรีกะ อะไร คือสิ่งที่ทำให้เจ้า ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะตอบคำถามต่างๆเหล่านี้ได้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้อภิบาลของเรา ว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาของเราว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ประทานและก็ส่งลงมาเพื่อที่จะประกาศสัจธรรมแห่งอิสลามแก่มวลมนุษยชาติ มาลาอิกะฮ์ก็จะกล่าวถามนะครับอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เจ้ารู้และสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ ฟายะกูลู พี่น้องมาฟังคำตอบนะครับ ของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากอเราะตุกิตาบัลลอฮ์ เขาก็ได้กล่าวตอบต่อมาลาอิกะฮ์นะครับมุงกัรและก็นากิรนะครับว่ากอเราะตุกิตาบัลลอฮ์ ที่ฉันรู้เพราะฉันอ่าน กิตาบุลลอฮ์ฉันอ่านอัลกุรอาน ฉันทำความเข้าใจกับอัลกุรอานฟาอามันตุ วะซัดดักตุ หลังจากที่ฉันอ่านกุรอาน ฉันมีความเข้าใจฉันก็มีความศรัทธา ฉันก็มีความเชื่อ ปฏิบัติตามนะครับ ในสิ่งที่มีมาในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วันนี้กุรอาน ที่ถูกวางอยู่ที่บ้านของเรานะครับ ไม่ใช่หนังสือ เพื่อที่จะประดับประดา หรือไม่ใช่หนังสือเพื่อที่จะเอาไว้นะครับเป็นยันกันภัยพิบัติไม่ให้เข้ามาในบ้านของเรา แต่อัลกุรอานนั้นนะครับเป็นบทบัญญัติจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นกะลามุลลอฮ์ ที่เราจะต้องศึกษาและก็ทำความเข้าใจกับอัลกุรอาน ท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบนะครับ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้นะครับว่า เราเป็นประชาชาติ ที่ต่ำต้อยและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงให้เรามีความยิ่งใหญ่ด้วยกับอิสลาม ด้วยกับอัลกุรอาน ด้วยกับแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นนะครับวันนี้บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมบุคคลใดก็ตามแต่ที่แสวงหาแนวทางแห่งความยิ่งใหญ่ อื่นจากแนวทางของกิตาบุลลอฮ์ อื่นจากแนวทางของแบบฉบับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาก็ไม่มีทางนะครับที่จะประสบกับความยิ่งใหญ่ได้ เพราะความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงอินนันอิซซะความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้นอยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลิรอซูลิฮีและอยู่ณที่พระท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลิลมุมินีน และอยู่ณที่บุคคลผู้ที่เป็นมุมิน ผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้จึงเป็นสิ่งที่ ตอบกับโจทย์ที่หลายคนถามนะครับว่า วันนี้บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมมีจำนวนอย่างมากมาย แต่ทำไมเราอยู่ในสภาพของความต่ำต้อย คำตอบก็คือว่าเพราะเราออกห่างจากอัลกุรอาน เพราะเราออกห่างจากแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะเรามองเพียงแค่กุรอานนะครับ เป็นตำรา ที่จะอ่านเพื่อจะประกวดแข่งขันที่จะอ่านเพื่อที่จะหวังจะได้รับในสิ่งที่เป็นผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงอย่างเดียว โดยปราศจาก การทำความเข้าใจโดยปราศจากการนำสิ่งที่มีมาจากอัลกุรอานนั้นมาสู่การปฏิบัติ ดังนั้นเองนะครับก็มีเสียงเรียกนะครับฟายูนาดาวนะมินัสสมา ก็มีเสียงเรียกมาจากฟากฟ้า อันกอดซอดกะอับดี บ่าวของฉันนั้นได้พูดจริงแล้ว ก็คือบ่าวของฉัน สามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ด้วยกับความอีหม่านด้วยกับความศรัทธาด้วยกับการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีขณะที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยา เขาเป็นผู้ที่สัตย์จริงนะครับ ฟาอับริชูฮูมินัสสมาวะอัลบิซูฮูมินัลญันนะห์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกนะครับต่อหมวดมลาอิกะฮ์ว่าฟาอัฟริชู จงเอาที่นอนนะครับ มาจากฟากฟ้ามาจากสวงสวรรค์ให้กับเขา วะอัลบิซูฮูมินัลญันนะห์ และเอาเครื่องนุ่งห่มของชาวสวรรค์ มาสวมใส่ให้กับเขา ในหลุมฝังศพ วะรอเอาฮูมันซิละฮูมินัลญันนะห์ และจงให้เขาเห็น สถานที่ที่จะเป็นที่พำนักของเขา ในสวงสวรรค์ อัลลอฮุอักบัร พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เรานอนพี่น้องคิดตามไปนะครับเรานอนอยู่ในหลุมฝังศพ อย่างโดดเดี่ยว แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ที่นอน ที่บรมสุขนะครับมาจากสวงสวรรค์ ให้เราได้สวมใส่ เสื้อผ้านะครับของชาวสวรรค์ และให้เราได้เห็นนะครับที่พำนักของเรา ในวันที่เราจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากการสอบสวนของพระองค์ ในสวงสวรรค์อันบรมสุข ในสวงสวรรค์ที่ซึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษกุดซีนะครับว่า อะดัตตุลิอิบาดี ฉันได้ตระเตรียม ให้กับบ่าวของฉันเนี่ย บ่าวผู้ที่ศรัทธา บ่าวผู้ที่มีอีหม่าน บ่าวผู้ที่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี มาลาไอนุนรออัต ในสิ่งที่สายตาเนี่ย ไม่เคยเห็น วะลาอูซุนุนซามิอัต ในสิ่งที่หู ไม่เคยได้ยิน วะลาคอตรออาลากอลบินบะชัร และในสิ่งที่หัวใจ ไม่เคยที่จะคิด ว่าจะมีความสุข ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตระเตรียมให้กับเราในสวงสวรรค์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ นี่ก็คือเพียงแค่บางส่วนนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะมอบให้กับบ่าวผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ในหลุมฝังศพของเขานะครับ ฟายุวัซซะอุละฮูฟีกับริฮิมัดดะบะศอริอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้หลุมฝังศพที่แคบๆเนี่ย ขยายกว้าง จนสุดลูกหูลูกตา เขาจะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขยายหลุมฝังศพของเขา ซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเวลาเราไปที่กุโบร์ ภาพที่เราเห็นก็คือในเรื่องของการฝังศพที่มันใกล้กันที่มันติดกัน แล้วอะไรคือความหมายของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงขยายหลุมฝังศพของผู้ที่ศรัทธาให้มันกว้างออกไป อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า นี่เป็นเรื่องราวของอิลมุลฆอยบเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เร้นลับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีหลักฐานมาจากอัลกุรอาน เมื่อใดก็ตามที่มีหลักฐานมาจากหะดีษที่ถูกต้องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หน้าที่ของเราก็คือเชื่อ หน้าที่ของเราก็คือศรัทธา และปล่อยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นไปตามการกำหนดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเป็นสิ่งหรือเป็นโลกที่เราไม่มีทางที่จะร่วงรู้นะครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยนะครับ ได้ยกตัวอย่าง เป็นอุทาหรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่า ชายสองคนเนี่ย นอนอยู่บนเตียงเดียวกัน คนหนึ่งฝันดี คนหนึ่งฝันร้าย คนที่ฝันดีเนี่ยเขาก็นอนหลับอย่างมีความสุข แต่คนที่ฝันร้ายเนี่ยนะครับเขาก็นอนหลับ อย่างทุรนทุราย แน่นอนครับลักษณะของสองคนนี้เนี่ย คนภายนอกอาจจะมองว่าเขาทั้งสองนอนอยู่กับที่ แต่ในความรู้สึกของทั้งสองเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน ลักษณะก็คล้ายคลึงกัน นะครับคนที่เป็นคนดีเนี่ยในหลุมฝังศพของเขาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะขยายให้มันกว้างนะครับ ยังไม่พอพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวนะครับ ว่าเขาจะมีความโดดเดี่ยว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ฟายุมัสซิลุละฮูรอจุลุน ฮัสนุนซิยาบฮุสนุนซิยาบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้ให้ชายคนหนึ่งนะครับปรากฏตัวขึ้น ด้วยกับเสื้อผ้าที่สวยงาม ที่บุริช ด้วยกับกลิ่นที่หอมหวนนะครับ ฟายากูลู และได้มาหา ผู้ศรัทธาที่กำลังนอนอยู่ในหลุมฝังศพนะครับ จากนั้นชายผู้นั้นเนี่ยก็ได้มากล่าวนะครับว่า อุบัชชิรุบิลลซียะซุรุก ฉันจะมาแจ้งข่าวดีให้กับท่าน ฉันจะมาแจ้งข่าวดีในสิ่งที่จะทำให้ตัวของเจ้านั้นตัวของท่านมีความพึงพอใจ ฮาดายามุกัลลซีกุนตะตูอาดูน นี่ก็คือวันที่ซึ่ง ตัวของเจ้าได้เคยถูกสัญญาเอาไว้ มาด้วยกับ ใบหน้าที่สวยงาม มาด้วยกับเสื้อผ้าที่สวยงาม มาด้วยกับกลิ่นที่หอมนะครับ เวลาเราเห็น คนนะครับในโลกดุนยานี้ในสภาพอย่างนี้เนี่ย เราก็อยากที่จะไปพูดคุยเราก็อยากที่จะไปสนทนาด้วย แต่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับลองจินตนาการนะครับ ขณะที่พี่น้องนอนอยู่เพียงลำพังในหลุมฝังศพ ก็มีชายในรูปลักษณะแบบนี้เนี่ยมีบุคคลในรูปลักษณะแบบนี้มาหาพี่น้องเนี่ย และก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องได้รับฟัง พี่น้องจะมีความดีใจ พี่น้องจะมีความปลาบปลื้มใจแค่ไหนนะครับ นั่นเป็นสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องหากว่าวันนี้ของพี่น้องเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี วันนี้คงจะพูดคุยกับพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ ในครั้งต่อไปเราจะมาพูดคุยในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในหลุมฝังศพสำหรับวันนี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีอีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน
ديننا الإسلام أركانه الجليلة دعائم الفضيلة.